สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บเห็ดนางรมช่ออ่อนๆสวยๆด้วยกันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกกำลังตะมุตะมิน่ารักเลยค่ะ ว่าแล้วเราก็เริ่มเก็บกันเลยนะคะ อึ๊บ โอ้ยเนาะ อึ๊บ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ กลัวทากอ่ะ โอ้ ดูค่ะทุกคน มีแต่ดอกงาม โอ้ หล่น งามงามแล้วก็ทั้งชูช่อนะ อึ๊บ สวยเหมือนปลูกไว้เชียวค่ะ อ้าหล่นอีกแล้ว ช่อเล็กเกินตัดล้างยากนะคะ ไม่ได้ตั้งกล้องและใช้มีดตัด โอ้ ปีนี้มีแต่เห็ดนางรมดอกอ่อนๆสวยมาก เห็ดนางรมเขาจะเกิดกับขอนไม้ที่ใกล้ตายนะคะ พอขอนเขาตายแล้วก็ไม่ เขาจะไม่เกิดอีก ดอกเล็กๆทำอาหารอร่อยต้มยำ แต่ถ้าดอกที่กลีบใหญ่ใหญ่กว่านี้นะคะ ก็จะ ทำเห็ดแดดเดียวอร่อยค่ะ โอ้ อันนี้เล็กปล่อยเขาเนาะ นี่ค่ะทุกคน เจอ เจอกบ เจอกบ เดี๋ยวให้ดูกบ ตัวใหญ่ด้วย เอ้า กล้องไม่จับ จับให้ไหมอ่ะ นี่ค่ะ เออ ไม่จับอีกแล้ว เดี๋ยวอันนี้จะเก็บเรียง จากทางนี้แล้วก็ อันนี้เขาเหี่ยวแล้วนะคะ น่าจะมีหนอนเจาะข้างในแล้วค่ะ นี่ ช่อใหญ่ๆ โอ้ ได้ทั้งช่อเลยค่ะ อุ้ยสวยมาก นี่ค่ะทุกคนเห็ดดอกใหญ่ๆแบบนี้นะคะทำเห็ดแดดเดียวค่ะ งัดขึ้นหรืองัดลง งัดลงค่ะนี่ ข้างล่างอีกนะคะ กลัวทาก ไม่มีค่ะ โหอันนี้ขาอวบ ชอบจังขาอวบ ลวก อะไรนะลวกจิ้ม ลวกจิ้มน้ำซุกี้อะค่ะ นี่ทุกคนดูช่อนี้โอ้ยอย่างสวย น่าจะเป็นช่อสุดท้ายหรือเปล่าของวันนี้นะอึ๊บ อืม ก็ได้ค่ะ ใส่ถุง วันนี้ไม่ได้เอาตะกร้าเออโอ้เสียดาย ขอเศษไม้ออกนะ นี่ค่ะช่อตะกี้นะคะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วกันนะคะ วันนี้ได้เยอะเต็มถุงอีกแล้ว อยู่ในซอกในหลืบ ค่ะ อันนี้ ยังเล็กไปนะคะ เดี๋ยวนะคะว่าจะจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง สายตามาเห็นขอนนี้ค่ะ ขอเป็นขอนนี้ขอนสุดท้ายแล้วกันนะคะ ชึบโอ้อันนี้ก็พิการ นี่เดี๋ยวให้ดูผลงานนะ นี่ค่ะทุกคนผลงานสำหรับวันนี้นะคะยังมีช่อใหญ่ๆอีกสองช่อป้าอ้นแยกถุงนะคะ นี่ค่ะมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวอันนี้จะฉีกแล้วก็ทำ ทำเห็ดเห็ดเห็ดแดดเดียวโอ้ยคิดคำพูดไม่ออก ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา และเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ